สวัสดีครับผม WHAT Putto ครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การเข้าค่ายสอวน.ชีวะค่าย 2 ศูนย์เอ็มวิทนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเล่าก่อนนะครับว่าศูนย์เอวิทเนี่ยมันจะแปลกกว่าศูนย์อื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าศูนย์ปกติเนี่ยเขาจะเข้าค่าย1แล้วก็ไปค่าย2แล้วก็ไประดับชาติเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าศูนย์เอวิทระหว่างค่าย1กับค่าย2เนี่ยเขาจะมีค่าย 1.5 อยู่ครับ ซึ่งค่าย1ค่าย2เนี่ยก็คือปกติเลยเราจะไปเรียนที่เอ็มวิทแต่ว่าค่าย 1.5 เนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กเควิสเราก็จะเรียนกับครูเควิสถ้าสมมติว่าเราเป็นเด็กเอ็มวิทเราก็จะเรียนกับครูเอ็มวิทครับซึ่งก็จะเรียนช่วงมกรากุมภาครับเนื้อหาในค่าย 1.5 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องพืชนะครับก็คือค่าย1เป็นเรื่องสัตว์ค่าย 1.5 เป็นเรื่องพืชครับ แล้วก็เดี๋ยวค่าย2เรียนอะไรเดี๋ยวค่อยบอกเนาะ แล้วก็จะมีทั้งเลคเชอร์แล้วก็แลบเป็นปกติครับ ลืมบอกไปค่าย 1.5 นี้จะไม่มีการคัดไม่มีการสอบนะครับ ก็คือเราจะเป็นการเรียนอย่างเดียวนั่นเองนะครับ
พี่อะคอนเทนต์
มันไม่ได้คอนเทนต์ขนาดนั้นว่าแล้วก็ฝึก อุ้ยมี
อืม คือกูควรจะทั้งนอก
มัน gas station ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ แต่กูไม่เคย
เดี๋ยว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 อันนั้นคือรถน้ำเหรอ
มันจะมีอะไรกับ station ไงมันจะได้มี low pressure ขึ้นมาไง รู้ได้กับ station เข้าใจปะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนสอวน.ชีววิทยานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ดอกกุหลาบมาเห็นไหมว่าค่อนข้างเหี่ยวนิดหน่อย มีครูบอกว่าอะไรวะ นับกลีบกุหลาบครบเมื่อไหร่ก็จะมีแฟนเมื่อนั้นนะครับ อันนี้เราก็ได้จบค่าย 1.5 ไปแล้วนะครับ เจอกันค่าย 2 ค่าย 3 ค่าย 4 ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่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 
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวขอนแก่นกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปสำรวจระบบนิเวศหอพักชวนชมกันนะครับ ประเทศคาซัคสถานนะครับ พูดแบบย่ายเลยแต่ละอย่าง
ต่อมาค่าย 2 ศูนย์ปกติเขาก็จะจัดเดือนมีนากันใช่ไหมครับ แต่ว่าศูนย์เอ็มวิทนะครับเรารีบครับ เราจัดช่วงกุมภามีนานั่นเองนะครับด้วยความที่ช่วงกุมภาเนี่ยโรงเรียนเรายังไม่ได้ปิดเนาะก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ในวันเสาร์นะครับตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็นนะครับก็คือเรียนตอนเปิดเทอมเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนาะแล้วก็พอโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยเราก็จะไปเรียนที่ M วิทปกติครับเป็น onsite ซึ่ง เราก็ได้ไป onsite แค่ 4 วันนะครับเอ้ยไม่สิ ไปเรียน 3 วันแล้วก็สอบ 1 วันนะครับ ส่วนเนื้อหาที่เรียนในค่าย 2 นะครับ ก็จะเป็นเรื่อง Taxo แล้วก็ Eco ครับ ต้องไปอย่างเร่งรีบนะฮะ เรามาถึงเรียนประมาณเกือบ8โมงครึ่งเรียน8โมง45นะครับ เสื้อแลบก็ยังไม่ได้เอามานะครับ ต้องยืมเพื่อนเอวินนะครับ ขอบคุณครับ คะแนนในค่ายนะครับก็จะมาจาก 2 ส่วนเนาะก็คือส่วนแรกเป็นคะแนนเก็บระหว่างค่ายนะครับ ก็จะมีพวก quiz ต่างๆ พวก lab report ต่างๆนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นคะแนนสอบท้ายค่ายครับ ซึ่งการที่เราจะวัดว่าใครจะได้เป็นผู้แทนศูนย์เนี่ยก็คือเราจะใช้คะแนนแค่สอบท้ายค่ายเท่านั้นนะครับคำถามคือคะแนน quiz มีไว้ทำไมครับ คะแนน quiz มีไว้ให้แค่เด็ก M วิทในการเคลมเกรดได้นั่นเองนะครับ เด็กเควิททำไม่ได้นะครับ เด็กเควิทจะสามารถใช้ประโยชน์ได้แค่คะแนนสอบท้ายค่าย ส่วนเด็กเอ็มวิทก็ใช้ประโยชน์ทั้งสองอย่างครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศหลังสอบแล็บกริ๊งจากคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ช่วงเย็นๆเพื่อนก็ชวนมาห้องดนตรี
โอเค ต่อมาวันสุดท้ายนะครับ โอ้โห เร็วมากนะ <laughs> ค่าย 2 เร็วมาก โอเค ต่อมาวันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นวันสอบท้ายค่ายเนาะ ซึ่งเราก็จะสอบทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับ ทฤษฎีเราก็จะสอบตอนเช้าประมาณ 3 ชั่วโมง เอาจริงจำไม่ได้ ถามเพื่อนมาว่า 3 ชั่วโมง ถ้าสมมติว่าผิดก็โทษเพื่อนแล้วกันเนาะ 3 ชั่วโมง 60 ข้อนะครับ ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นแลบปฏิบัตินะครับ 2 ชั่วโมงกว่าๆมั้ง ข้อสอบก็เป็นข้อสอบแบบกระดาษนะครับ ก็คือเป็นกระดาษเป็นแบบ แลบแห้งอะไรประมาณนี้ ไม่มีทำแลบแบบ ทำแลบอะครับ ไม่มี พอประกาศผมก็ไม่ได้เป็นผู้แทนศูนย์เนาะ ก็ในค่ายศูนย์เอวิทนะครับ ก็มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็ขอจบคลิปจบซีรีส์ สอวน.ชีวะไว้ที่ค่าย 2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า